เออ
เกิดตัวใหญ่ห้องแรงไหมมันตัวใหญ่ห้อง
สวัสดีครับ
ห้องเจ้าเนอะ
มาดูเด็กชายมอสคนรอของเรานะครับ ไปตกปลามาได้ตัวใหญ่มากเลย ทีมงาน ทิศเอนะครับ หากินหมานมาก มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ แลกเบียร์สามขวดด้วย ตอนนี้พิกัดอยู่นิคมสินสาครนะครับ สมุทรสาครครับ
แต่มันอยู่
ไอ้บอกเลยโต๊ะบอกประมาณบอกเลยโต๊ะ
มันอยู่แต่เริ่มตีเมียขั้ว ขั้วส่วนร่วมเลย
กินเบียร์ดิฮะ คุณสมชัยปัญญาเหลือนี่ คุณไปทำแบบไหนถึงได้ปลาตัวใหญ่แท้ครับ อ๋อ <laughs> ลูก ลูกศิษย์สังทองเหรอครับ แม็ก มาดูสมชายอ่ะ มาดูพ่อบ้านใจกล้าหน่อยโหมีเด็กลาวอ่ะเขามีเด็กดาวติด
จะเกินไปหัวหน้า
คนหล่อเมืองพิโลกนะครับ เองก็เอาไอ้นั่นตีอีกวะ
โอ้ถอดจิตแบบเป็นๆเลยตัวนี้
บอตี้อะไรมันมันบ่ตายอ่ะ
ถอดจิตแบบเป็นๆ
เอาแล้วบาร์ล่ะ ฮะมอส บาร์
แต่มันหาเด็กเด็กข้าว
<laughs> ไม่รับมันน้อยมิดไม่คมเลย แนวรับมีบ่ ถาม
จะเอาไหม
คุณสมศรีป่ะ
ไปทำ
อ๋อเพื่อนลองมึง เราเราคมอยู่ เอาบ่
แต่รับได้ก็ดีรับอีกก็ได้นะไอ้นี่อยู่ในถังอ่ะรับ
ได้ครับได้ เดี๋ยว ตาหนักไป
วันนี้ย่างปลาแล้วพรุ่งนี้ย่างอะไรอีกเนี่ย
หอย
<laughs> อู้ ขอบคุณหลายๆนะ
ไอ้ เอาใบตองใบตองไหน
ไปดิ
เพราะเราเรามากินฉี่ได้เรา ไอ้ท่านพวกเรามากินฉี่ปลาเนี่ย
ที่มันมีไอ้นี่ด้วยซื้อไอ้นี่มาให้ด้วย
เนื้อเรามากิน กินได้
มีหอยจะให้หอยด้วย
แมว ย่างแมวด้วยไหม <laughs> ผู้ใดได้ไปเป็นลูกเขยนี่โอ้สุดยอดเลย <laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวทางอีกทางเชียร์
เฮ็ดป้าก็เก่งหาป้าก็เก่ง
ยากไอ้จะมีเงิน
<laughs>
บ่ติดนั่นคือตะกร้อไหม ผมมันพุ่งบ่
ถ้าทำ ทำเองแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
ไปที่ทุ่มเลยก็ไปถ่ายดิ มันมีน่ารักมากแต่ลูกเขา
พริกยี่สิบบาทนี่ใส่หมดเลยบ่มอส
ตี
โอเค
<laughs>
เห็นไหมน่ะ
จังหวะปลาซิว
ทำให้ละเอียดหน่อย
นี่เลย
เอ๊ะ
พอจะเตะเนี่ย มือพอพอจะเด็ด
ทำผิดพลาดก็ต้องทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าปลาซิว
ไปอ่ะ แย่หน่อยกูได้ตีห่าง
อืมพอให้มั้งแอดคลังยมจะง่ายแต่นัง
ก็มีตีครึ่งกันดิ
ทำกับเขาด้วยบอก
แสบที่ของมันอ่ะ สาม มาแล้ว ประมาณนี้น้องสาวด้วย ตอบเสร็จได้จะมาล่ำบอก อยู่ใส่แล้ว ไม่เธออยู่ห้องอยู่ห้อง
อยากอยากดูด้วยไปย้อน
แม่เรานั่งทายอยู่เนี่ยเราไม่เลย
อ้าว แจ๋ว
ผักผักผักน้อยนะ สนาม
ปลาตัวแม่เด้อบ่ได้กินปลาตัวผู้ได้นี่
ลวกผัก ดอกหัว
เอออย่างงี้ว่ะชัดดีว่ะ
มีอะไรกันวะ
เป็นมากินกับมันก่อน
เกิน โอ้โทรหาเสียบาไหมน่ะ ต้มผักก่อน
ไม่ใส่ปลาไปด้วยเลยวะ ผิดสูตรใช่ไหม
สวยงามเดี๋ยว